วันนี้ตำแหน่งเกษียณพาร์ทไทม์เจ้าหน้าที่ฝ่ายข้อมูล รับเรื่องประสานงาน และให้ข้อมูลทางโทรศัพท์ มาเรียนรู้ไปด้วยกันก้าวไปด้วยกันสร้างคุณค่ากับการเป็นผู้ให้
มาเรียนรู้ไปด้วยกันก้าวไปด้วยกันสร้างคุณค่ากับการเป็นผู้ให้ เรามั่นใจว่าคุณทำได้สอบถามโทร 1644 สวพ
สวพ FM91 Traffic Pro
FM91 Pro
พวกเรา จิตอาสา
มาสิมา ร่วมใจกัน
ก้าวไป เพื่อสร้างสรรค์
ด้วยพลัง
เป็นหนึ่งเดียว
เป็น
FM91 Trafficpro.
12:35 น.ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงของเที่ยงวันเดินทางต้อนรับวันจันทร์ต้นสัปดาห์สวัสดีค่ะพี่ต้น
สวัสดีค่ะออนนี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังด้วยนะคะกลับมาเดินทางด้วยกันช่วงนี้โอ้โห คุณคะฝน 70%
ชุ่มฉ่ำ
ช่ำมากค่ะเมื่อสักครู่นี้เข้ามาแอบโดนฝนไปกับเขาด้วย
นะคะช่วงนี้ถ้าแบบว่าสภาพร่างกายไม่แข็งแรงเนี่ยเอาน็อกได้เหมือนกันนะ
ค่ะ ใช่นี่แหละกลัวอยู่เหมือนกันก็เลย
นะ <laughs>
เปิดด้วยเรื่องของฟ้าฝนก่อนรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะวันนี้ 70% ด้วยแล้วก็
ใช่ค่ะ อืม
เนี่ยเดี๋ยวเขาก็มาอีกแหละเช้ามาเนี่ยนะ เปิดมาก่อนเลยไปส่งทำงาน
อืม เออ
เย็นส่งกลับบ้าน
ดูแลดียิ่งกว่าแฟนอีก
ดูแลดียิ่งกว่าแฟนก็ฝนนี่แหละค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นฝนแบบนี้ไปเดินทางกันต่อมีเส้นทางไหนบ้างได้รับผลกระทบต่อเนื่องมานะคะเพราะเมื่อเช้านั้นตกไปแล้วเมื่อสักครู่นี้
อืม ก็มา
เพิ่งจะลงมาอีกโอ้โห
อ่า
หนักเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ <coughs>
มาน้องมิ้นจันจีมารอแล้วมินนี่ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่หนึ่งค่ะสวัสดีค่ะพี่ต้น
เขินชื่อใช่ไหม
มีหลายชื่อจัง
มินจิดีกว่าน่ารักดี
มินนี่มันดูหวานไปใช่ไหม
พี่ว่ามินจิน่ารัก
มินจิน่ารักตรงไหนมันไม่เป็นคำ
เหมือนโมจิมินจิอะไรเหมือนของกิน
อ๋อ พี่ต้นตั้งให้เถอะละมินจิอ่ะมินจิไปดูหน่อยสิ
ค่ะ
ว่าเที่ยงนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างเพราะเมื่อกี้เนี่ย ออกเดินออกไปซื้อข้าวไงซื้อของ
อืม
ค่ะ
เยอะ
ค่ะ
เตรียมเที่ยงเหมือนกันโอ้โหตกมามิ้นจิ
เดี๋ยว
วิ่งไม่ทัน
ถูกวิ่งไม่ทันนะคะก็เลยต้องมาดูกันหน่อยว่าเอ๊ะแล้วรถติดไหมน้องมิ้นฝนตก
อืม ค่ะ
ก็หนาแน่นหลายพื้นที่ค่ะโดยเฉพาะพื้นที่รอบในก็เหมือนเดิมค่ะโดยรอบแยกราชเทวีก็แน่น
อืม ค่ะ
ฝั่งพญาไทมาแยกราชเทวีท้ายก็อยู่ในอนุสาวรีย์ชัยค่ะแล้วก็ฝั่งเพชรบุรีด้านขาออกท้ายก็อยู่ที่แยกยมราชส่วนฝั่งกลับกันด้านขาเข้าเพชรบุรีติดช่วงใต้ด่วนเพชรแล้วก็จะไปหนาแน่นอีกทีนึงเข้าไปทางประตูน้ำพ้นจากช่วงประตูน้ำไปแล้วเคลื่อนตัวตามกันได้ค่ะสุขุมวิทด้านขาเข้าไปอโศกท้ายแถวสะสมอยู่ช่วงปากซอยสุขุมวิท34แล้วก็ฝั่งกลับกันด้านขาออกมีท้ายสะสมอยู่ช่วงปากซอยสุขุมวิท11
อืม ค่ะ
ส่วนเข้าไปทางกลางซอยอโศกอโศกดินแดงเข้าไปทางกลางซอยท้ายสะสมใต้ทางพิเศษศรีรัตน์แล้วก็ฝั่งกลับกันเข้ามาจากทางรัชดาพระราม4เข้าไปทางกลางซอยท้ายแถวสะสมด้านหน้าสวนเบญจกิติ
อืม
สุขุมวิทด้านขออภัยค่ะพระราม4ด้านฝั่งขาเข้าไปทางแยกวิทยุสารแดงสามย่านหนาแน่นมีท้ายสะสมอยู่ที่บริเวณแยกวิทยุค่ะแล้วก็ฝั่งกลับกันด้านขาออกชะลอตัวที่แยกสามย่านพ้นจากช่วงแยกสามย่านไปแล้วเคลื่อนตัวตามกันได้สะพานตากสินด้านขาเข้าท้ายแถวชะลอตัวอยู่ที่เชิงทางขึ้นฝั่งธนค่ะนอกนั้นสะพานอื่นๆทั้งขาเข้าแล้วก็ขาออกเมืองไม่มีปัญหาการจราจรค่ะพี่หนึ่งคะ
ค่ะ แล้วมีเส้นไหนที่ฝนตกไหมมิ้นช่วงนี้
ฝนตกตอนนี้เหรอคะ
เนาะ เดี๋ยวนะพี่ดูศูนย์ป้องกันน้ำท่วมกรุงเทพมหานครด้วยเพราะว่าที่พูดเรื่องฝน
ค่ะ
กลัวจะได้ไข้ไง
<laughs>
<laughs> ใช่ไหมรถติดด้วยแล้วก็ตอนเที่ยงด้วยแบบนี้เนี่ยหลายๆคนก็เหมือนเราแหละเราก็ต้องออกมาหาข้าวกันใช่ไหมล่ะเดินทางด้วยอะไรด้วยแล้วก็เนี่ยมาดูน้องมิ้นคันนายาวบึงกลุ่มจตุจักรหลักสี่ดอนเมือง
ใช่ค่ะใช่ ค่ะ ใช่ค่ะใช่
ตกนะคะ
ใช่
โอ
ตอนนี้แยกเกษตร้ก็หยุดไปแล้ว
ใช่นะอ่ะเดี๋ยวตอนเย็น
ค่ะ
ไว้ลุ้นกันใหม่นะคะน้องมิ้น
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
มิ้นจิรายงานให้เที่ยงนี้คุณผู้ฟังค่ะ
ค่ะ
นะฝนห
<clears throat>
ลายพื้นที่เหมือนกันแล้วก็คาดการไว้
ใช่
70% ส่วนภาพรวม
อืม อันเนี้ย
เช็คกันหน่อยเลยไหมพี่ต้นเพราะว่า
ต้องเช็คเลย
นะคะเช็คฟ้าฝนกันก่อนเลยจากกรมอุตุนิยมวิทยาคุณผู้ฟังคุณผู้ชมว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์เรื่องของฟ้าฝนเป็นยังไงบ้างเพิ่มเติมกันต่อเลยนะคะมาพี่ต้นคะ
ก็ไปกันที่ข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยามีการพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้านะคะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑล ภาคตะวันออกภาคใต้
อืม
ที่ว่าเนี่ยยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ เนื่องจากว่ามีร่องมรสุมพาดผ่านภาคกลาง ภาคใต้ตอนบน ภาคตะวันออกนะคะ เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณทะเลจีนใต้ ประกอบกับมีลมตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ พัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกแล้วก็อ่าวไทยตอนบน ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันนะคะ
ค่ะ
ภาคใต้แล้วก็ฝั่งของอ่าวไทย ฉะนั้นเนี่ยขอให้ประชาชนในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครเรานะคะ แล้วก็ปริมณฑลด้วย
อืม
ภาคตะวันออกภาคใต้เฝ้าระวังอันตรายจากฝนหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่านแล้วก็พื้นที่ลุ่มค่ะ แล้วก็ทางฝ้าของบริเวณทะเลอันดามันนะคะ ตอนนี้คลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตรค่ะ ส่วนทะเลอันดามันตอนล่างนะคะ 1-2 เมตรนี่คืออันดามันตอนบนนะแต่ว่าตอนล่างเนี่ยแล้วก็อ่าวไทยคลื่นเนี่ยจะสูงน้อยกว่าตอนบนนิดนึงเหลือประมาณ1เมตรนะคะ
อืม ค่ะ
ส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรเนี่ยขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะไปดูรายภาคกันดีกว่านะคะภาคเหนือฝนฟ้าคะนอง40%นะคะของพื้นที่ส่วนมากเนี่ยจะอยู่บริเวณแม่ฮ่องสอนลำพูนลำปางตากสุโขทัยพิษณุโลกแล้วก็กำแพงเพชรนะคะ
อืม นะ ค่ะส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่นะคะมีฝนตกหนักบางแห่งด้วยส่วนมากที่จังหวัดชัยภูมิขอนแก่นร้อยเอ็ดบุรีรัมย์นครราชสีมาและสุรินทร์ภาคกลางก็ไม่น้อยวันนี้ฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่นะคะแล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งด้วยจังหวัดนครสวรรค์ค่ะอุทัยธานีชัยนาทลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยากาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสาครและสมุทรสงครามส่วนภาคตะวันออกก็ไม่น้อยนะพี่ต้นฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่นะคะ
ภาค ค่ะ ค่ะ อืม อืม ใช่แล้ว
มีฝนตกหนักบางแห่งด้วยที่บริเวณจังหวัดนครนายกสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดภาคใต้ฝั่งตะวันออกก็มีเหมือนกันฝนฟ้าคะนอง60%นะคะมีฝนตกหนักบางแห่งด้วยนะ
ค่ะ อืม
จังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์นครศรีธรรมราชปัตตานียะลาและนราธิวาสค่ะ
ค่ะ
ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่นะ มีฝนตกหนักบางแห่งด้วยบริเวณจังหวัดพังงากระบี่ตรังและสตูลส่วนกรุงเทพและปริมณฑลฝนเพิ่งจะหยุดไปแถบนี้นะคะ
อื ม ค่ะ
ฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่นะและมีฝนตกหนักบางแห่งด้วยเตรียมพร้อมืรับมือฝนกันคุณผู้ฟังคะเราเช็คฟ้าฝนกันก่อนเลยสำหรับเที่ยงนี้เพราะว่าเขาตกกันมากระหน่ำตั้งแต่ช่วงเช้านะคะ
อ ม <chuckles> ใช่ค่ะ
อ่ะมาต่อเลยไหมพี่ต้นเพราะว่าเราคุยกันเรื่องน้ำอยู่แล้ว
อ๋อเรื่องน้ำนะอืม
เนาะ ไปต่อเลยไหมเพราะว่าทางด้านของกรมชลประทานเองก็มี ข้อมูลให้ได้เช็คสถานการณ์น้ำเหนือกันด้วยนะคะเขื่อนเจ้าพระยาจากกรมชลประทานด้วยพี่ต้น
อ๋อค่ะ ที่สถานี C2 นะคะในพื้นที่อำเภอเมืองนครสวรรค์ปริมาณน้ำไหลผ่านตอนนี้ 2,224 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะคะ
ค่ะ
ส่วนระดับน้ำจะอยู่ที่ 1.34 เมตร หรือว่า 23.34 เซนติเมตรต่ำกว่าตอนนี้ต่ำกว่าตลิ่งนะคะอยู่ที่ประมาณ2เมตร36เซนติเมตรแต่ว่าแนวโน้มเขาเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นนะคะส่วนสถานีที่ขยับลงมานิดนึง
อืม อืม เพิ่มขึ้น
43 หรือเขื่อนเจ้าพระยา
ค่ะ
จังหวัดชัยนาทค่ะปริมาณน้ำไหลผ่านตอนนี้อยู่ที่ 2,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
อืม
แนวโน้มนะก็จะเพิ่มขึ้นเหมือนกันส่วนเรื่องของการบริหารจัดการน้ำเหนือเขื่อนเจ้าพระยานะคะเขาใช้วิธีการหน่วงน้ำเอาไว้ด้านเหนือนะคะพร้อมทั้งมีการรับน้ำเข้าระบบชลประทานทั้งสองฝั่ง
อืม ค่ะ
ตามศักยภาพของขนาดคลองเพื่อลดผลกระทบให้ได้มากที่สุดทีนี้เนี่ยพื้นที่ลุ่มต่ำบริเวณด้านเหนือเขื่อนที่ได้รับผลกระทบนะคะตอนนี้เนี่ยก็จะมีในพื้นที่อำเภอมโนรมตำบลท่าฉนวนตำบลศิลาดานตำบลวัดโคกตำบลคุ้งสำเภาในพื้นที่จังหวัดชัยนาทค่ะแล้วก็มีอำเภอวัดสิงห์ตำบลมะจามเท่า
มะขามเฒ่า
มะขามเท่านะคะ
อืม
แล้วก็ตำบลวัดสิงห์ในพื้นที่จังหวัดชัยนาทแล้วก็อำเภอเมืองชัยนาทค่ะตำบลธรรมามูล
ค่ะ
ตำบล หาดท่าเสาตำบลเขาท่าพระตำบลท่าชัยตำบลบ้านกล้วยแล้วก็ตำบลชัยนาท
อืม
นะคะ
นะ
ส่วนที่อยู่นอกแนวคันกั้นน้ำที่อยู่ด้านท้ายเขื่อนลงมานะคะที่ได้รับผลกระทบตอนนี้ มีคลองผงเพงค่ะคลองผงเพงอยู่ในจังหวัดอ่างทองนะคะแล้วก็คลองบางบานตำบลหัวเวียงอำเภอเสนาตำบลลาดชิดตำบลท่าดินแดงอำเภอผักไห่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาคือที่ว่าเนี่ยเขาอยู่ติดกับแม่น้ำน้อยอะค่ะ
ค่ะ
ซึ่งหากระดับน้ำทางตอนบนเขาเพิ่มสูงขึ้นจะส่งผลนะคะให้ปริมาณน้ำไหลผ่านเขื่อนเจ้าพระยาก็จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วยแต่ถ้ามีอัปเดตตรงนี้เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบต่อไปนะคะ
อืม อ่ะ ค่ะนะเช็คทั้งเรื่องของฟ้าฝนเช็คทั้งเรื่องของสถานการณ์น้ำเหนือเขื่อนเจ้าพระยาด้วยนะคะ
ค่ะ
มาต่อเดี๋ยวดูให้นะคุณทัศนีบอกว่าขอความช่วยเหลือเข้ามายางรั่วค่ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชม
ค่ะ
ยางรั่วล้อหลังซ้ายมียางอะไหล่มีอุปกรณ์แต่ว่าขาดแม่แรงนะ
โอ้
รถแท็กซี่สีเขียวเหลือง1มมกไก่8645จอดอยู่ในซอย B2
ค่ะ
ข้างรั้วโรงแรมเดอะ โขไทยลักซูรี่ดีไซน์ใช่ไหมคะเข้ามาจากซอยเอแบกบางนาถนนเทพรัตน์นะจุดนี้เผื่อใคร
อื ม ค่ะ
นะคะกำลังจะผ่านไปฝากด้วยนะอีกหนึ่งข้อมูลนะคะ
อืม ค่ะ
เนาะตอนนี้แอบแวะไปทักทายหน่อยไหมพี่ต้น
ได้เลยนะคะทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของเรานะคะ FM91 Trafficpro ชื่อเดียวกันเลยค่ะ
ใช่วันนี้วันจันทร์ต้นสัปดาห์ฟ้าฝนมาต้อนรับด้วย
ฟ้าฝน
นะคะมีใครเดินทางด้วยกันบ้าง
<laughs> ค่ะ
คุณมดเมมโมรี
ค่ะ
สวัสดีคุณนันนี่คุณต้น
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณไพรัตน์พอพานก็สวัสดีครับคุณแม่น้องต้น
ค่ะ
นะแล้วก็คุณไพรัตน์บอกว่าอุ๊ยโทษทีน้องอนิกาจำผิดน้องต้นด้วย
มีแซวแซว <chuckles> หยอกหยอก <chuckles> ค่ะ
ขอบคุณมากคุณไพรัตน์น่ารักจังเลยขอบคุณนะคะ
ค่ะ
นะคุณสมรสพูดถึงถ้ำบัวแดงชัยภูมิจ้าอยู่ที่นั่นเหรอคะขอบคุณมากๆเลยนะ
อื ม
คุณศรีนินนำแต่โชคทักทายนะคะสวัสดีวันจันทร์ทักครับนี่
ค่ะ
วัยรุ่นด้วยทักครับ
ทักครับทักครับ
คุณนอนนี่เทพีฟ้าฝนลมน้ำได้ลมน้ำมาแล้วด้วย
ค่ะ <chuckles> กินรวบ <laughs>
รวบหมด นะคะ แล้วก็คุณต้นครับนี่ทักทายมาส่งภาพฝนหยุดตกไปให้อ๋อสถานีรถไฟฟ้ากรมชลประทานครับขอบคุณมากืเลย
ค่ะ อ มค่ะ
เขาบอกตกมาแล้วอบอ้าวไอร้อนขึ้นมาครับโอ้
แสดงว่า
ตอนแรกร้อนอยู่ไงฟ้าฝนตกลงมาเนี่ย
แล้วอยู่ดีก็ตกปุ๊บลงมา ไอขึ้นแต่มีแนวโน้มว่าอาจจะตกอีกนะถ้าเป็นลักษณะแบบเนี้ยนะคะ
ความอ้าวขึ้นเลย ค่ะ และที่สำคัญคือตอนนี้ฟ้ายังไม่เปิดเลยนะ
ใช่
ยังครึ้มอยู่เลยนะคะแถบแยกเกษตรเสนาตรงนี้นะ
นะคะ <chuckles> ค่ะ
คุณผู้ฟังคุณผู้ชมเดินทางเส้นทางไหนกันบ้างคะเพิ่มเติมข้อมูลเข้ามาได้ทุกช่องทางของเรา
อืม ใช่แล้ว
นะ แล้วก็โซเชียลชื่อเดียวกันหมดเลยพี่ต้น
FM91 Trafficpro หรือ Inbox เข้ามานะคะได้เช่นกันนะ
ค่ะ ถูก
หรือจะหน้าไมค์หน้าจอสิหน้าจอตอนนี้กันเลยก็ได้เหมือนกันนะใช่แล้ว
สายสดเลย 1644 จะยินดีมากๆเลยอยากคุยด้วยค่ะ
ค่ะ <chuckles>
คุณนราพรทักทายมาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณนราพร
มีคุณรุติไกรด้วยพี่ต้น
ค่ะ
สวัสดีตอนเที่ยงครับผม
อ่าวันนี้
นี่เที่ยงนี้อยู่ไหนนะอยู่ชายทุ่งไทรน้อย
อ๋อค่ะ
โอ้แล้วก็บอกว่าฟ้าครึ้มสลัดแดดครับฟ้าครึ้มสลับแดด
อืมอุ่น
31องศาเนี่ย
ก็ยังถือว่าอบๆนะ
เนาะ
อบๆอยู่นะคะ
นะคะยังไม่ตกเนาะ
ค่ะ
คุณวุฒิไกรบอกมื้อเที่ยงผมนึ่งลูกชิ้นเนื้อพร้อมกับข้าวเหนียวกล่องน้อยๆโอ้โห
อืมค่ะ
ตามด้วยนึ่งฟักทองครับผม
อืมวิตามินเอสูง
นะแล้วก็ของนึ่งนี่ก็ดีนะคุณผู้ฟังคุณผู้ชม
มันไม่มีไขมันไง
เนาะ
แล้วก็คุณค่าอาหารอยู่ครบ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มาแล้วโภชนาการต้นมาแล้วคุณผู้ฟังหมอต้น
<chuckles> ไม่ได้หมอแหมเอ๋ยเขินแล้วเนี่ย <chuckles>
ไม่ได้เป็นหมอแต่เป็นห่วงนะคะเนี่ยเหรอ
โอ้ยยอ <chuckles> แหมเล่นกันเองก็ได้เนาะ <laughs>
เอาหน่อยเอาหน่อย ค่ะ เดี๋ยวจะได้ชวนคุณผู้ฟังด้วย
มาเล่นด้วยกัน <chuckles> ค่ะ
นะคะ มาต่อคุณผู้ฟังคุณผู้ชมคะขอสลับมาหน่อยเรื่องนี้เพราะว่า
อืม
ไฟไหม้
โอ้ใช่
มูลนิธิกระจกเงานะคะ
ค่ะ
ไฟไหม้มูลนิธิกระจกเงาสำนักงานอุบลราชธานีนะแล้วก็ของที่เขารอส่งต่อผู้ป่วยติดเตียงหรือว่าครอบครัวยากืไร้เนี่ยเสียหายด้วย
อ ม โอ้ค่ะ
ต้องการอาสาสมัครค่ะ20คนไปช่วยเคลียร์ฟื้นฟูสำนักงานโครงการป่วยให้ยืมเนี่ยยังเปิดทำการปกติ
อืม
นะคะซึ่งเรื่องนี้ของผู้ฟังคุณผู้ชมตั้งแต่ช่วงสักประมาณ ตีหนึ่ง นะเมื่อคืนเนี่ย
ค่ะ
เกิดเหตุเพลิงลุกไหม้ขึ้นที่มูลนิธิกระจกเงาสำนักงานอุบลราชธานีนะคะที่บริเวณห้องพักอาสาห้องครัวและพื้นที่พักของรอส่งต่อให้โรงเรียนครอบครัวยากไร้และครอบครัวผู้ป่วย
อืม ค่ะ
ของเนี่ยนะคะเสียหายเนี่ยก็จะมีทั้งอุปกรณ์ทางการแพทย์เตียงวีลแชร์เครื่องใช้ไฟฟ้าตู้เย็น
อืม อ
ไมโครเวฟืที่ซ่อมเสร็จแล้วรอส่งต่อด้วยนะ
ม ค่ะ
เครื่องคอมพิวเตอร์ที่กำลังจะนำส่งให้โรงเรียนในพื้นที่ค่ะรวมถึงอุปกรณ์ช่างด้วยแล้วช่วงเกิดเหตุ
อืม
บอกว่ามีเจ้าหน้าที่นะคะ ที่พักอาศัยที่สำนักงานเนี่ยเพียง1คนส่วนอาสาสมัครเนี่ยลากลับไปเฝ้าระวังเหตุน้ำท่วมที่บ้าน
ค่ะ
แล้วเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยนะคะ ไม่มีผู้รับบาดเจ็บนะคะไม่มีผู้รับบาดเจ็บหรือว่าอันตรายใดๆและยังไม่สรุปสาเหตุเพลิงไหม้ค่ะ
อื ม ค่ะ
แล้วที่ผ่านมา มูลนิธิกระจกเงาสำนักงานอุบลราชธานีเนี่ยมีบทบาทขับเคลื่อนสังคมในโครงการป่วยให้ยืมค่ะก็เปิดให้ยืมฟรีอุปกรณ์ทางการแพทย์ส่งต่ออาหารและสิ่งของเพื่อช่วยเหลือครอบครัวยากไร้
ค่ะ อืม
โครงการจัดการภัยพิบัติอาสาล้างบ้านช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากเหตุอุทกภัยโดยมีรายได้ค่ะจากการเปิดร้านแบ่งปันที่มูลนิธิกระจกเงาสำนักงานกรุงเทพมหานครนะคะก็จะส่งต่อของเหลือใช้ที่ผู้บริจาคส่งต่อมาให้เนี่ยนำไปขายระดมทุนเพื่อนำรายได้นะมาหมุนเวียนทำงานขับเคลื่อนสังคมค่ะโดยทางด้านของนายสถาพรศรีแย้มผู้อำนวยการมูลนิธิกระจกเงาสำนักงานอุบลราชธานีก็เปิดเผยนะคะว่าเวลานี้นะต้องการกำลังอาสาช่วยเคลียร์พื้นที่ที่ได้รับความเสียหายแล้วก็เร่งซ่อมบำรุงเตียงผู้ป่วยให้พอใช้งานได้ไปก่อนเนื่องจากว่ามีกำหนดส่งต่อให้ครอบครัวผู้ป่วยที่จะเข้ามารับไปใช้งานเนี่ยในช่วงเช้าวันนี้
ค่ะ
และแม้ว่าจะมีสถานการณ์เพลิงไหม้นะคะ แต่สำนักงานอุบลราชธานีก็เปิดทำการปกติค่ะผู้ที่ต้องการยืมอุปกรณ์ทางการแพทย์และนัดหมายไว้เนี่ยก็ยังสามารถเดินทางเข้ารับอุปกรณ์ได้นะคะตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึง 17:30 น.นะ 9 โมงเช้าถึง 5 โมงครึ่ง โดยมูลนิธิกระจกเงาสำนักงานอุบลราชธานีค่ะบอกว่าขอขอบคุณนะคะเพื่อนบ้านที่เข้าช่วยเหลือทีมดับเพลิงเทศบาลตำบลแสนสุขเทศบาลเมืองวารินชำราบกู้ภัยสว่างบูชาธรรมแล้วก็ขอขอบคุณกำลังใจจากทุกท่านที่กรุณาส่งมาให้พวกเรานะคะแล้วก็ระบุนะบอกว่าอาสาสมัครลงแรงให้ความช่วยเหลือเคลียร์สำนักงานต้องการ
อืม
20 คนค่ะ
ค่ะ
ใครที่สามารถไปช่วยได้อาสาไปช่วยก็ติดต่อไปทางเพจมูลนิธิกระจกเงาอุบลราชธานีนะคะ
อืม โอ้โฮ
นะ
ก็ต้องส่งกำลังใจนะคะ
ใช่
แล้วก
ให้กำลังใจกันอย่างเต็มที่เลยนะคะให้เข้าสู่ภาวะปกตินะเพราะเขาช่วยเหลือ
็ อืม ใช่ค่ะ
สังคมแล้วก็ช่วยเหลือเนี่ยผู้ป่วยในด้านต่างๆด้วยนะคะ
อืม อืม
นะอ่ะมาต่อกันคุณผู้ฟังนี่ไฟไหม้ที่มูลนิธิกระจกเงาสำนักงานอุบลราชธานีใช่ไหมคะ
<clears throat> อืมใช่ค่ะ
มาต่ออีกหนึ่ง ข่าวไฟไหม้เหมือนกันอันนี้เปิดสาเหตุกันหน่อยสำหรับไฟไหม้เรือด่วนเจ้าพระยาพี่ต้น
ใช่เพราะว่าเมื่อคืนนี้ก็เห็นภาพข่าวหลายคนตกใจนะคะแล้วก็เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ล่าสุดนี้ทางสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครเปิดเผยนะคะว่าหลังจากฝ่ายปฏิบัติการพิเศษและกู้ภัยทางน้ำเนี่ยเขานำกำลังเจ้าหน้าที่เข้าไประงับเหตุเพลิงไหม้เรือด่วนเจ้าพระยาขณะจอดเก็บอยู่บริเวณจุดจอดเรือท่าวัดราชสิงขรริมแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งพระนครนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อยู่ในพื้นที่เขตบางคอแหลมกรุงเทพก็เป็นการร่วมกันกับทีมดับเพลิงสถานีดับเพลิงกู้ภัยยานนาวาแล้วก็ทีมกู้ภัยเมื่อช่วงค่ำของวันที่14กันยายนที่ผ่านมานะคะเพลิงสงบแล้วแต่ว่ามีการสรุปค่ะเหตุเพลิงไหม้เบื้องต้นทางบริษัทแจ้งมาว่าเกิดจากไฟฟ้าที่ต่อจากท่าเรือลงไปชาร์จแบตเตอรี่ในเรือเกิดลัดวงจร
ค่ะ
ทำให้เกิดเพลิงไหม้เรือแล้วก็ลุกลามเสียหายไปเนี่ย3ลำด้วยกันนะคะความเสียหายก็คือไหม้ทั้งลำจำนวน2ลำนะคะก็คือ1เลยก็คือเรือด่วนเจ้าพระยา191นะคะอันนี้จอดเอาไว้บริเวณด้านหน้าวัดบุคโล2ก็คือเรือด่วนเจ้าพระยา196จอดอยู่ที่บริเวณซอยเจริญนคร76อยู่สะพานกรุงเทพชิดทางด้านของฝั่งธนบุรี
ค่ะ ค่ะ
ความเสียหายนะคะลามไปด้านข้างตัวเรืออีก1ลำก็คือเรือด่วนเจ้าพระยา171ได้รับความเสียหายนะคะไหม้ภายนอกตัวเรือแต่ไม่มีผลกับโครงสร้างหรือภายในตัวเรือแล้วก็นอกจากนี้มีสะเก็ดไฟค่ะตกอยู่บนหลังคาเรือด้วยแต่สามารถดับได้ทันนะคะอีก1ลำจากการตรวจสอบไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตไม่มีเรือจมไม่มีน้ำมันรั่วไหลเบื้องต้นแจ้งให้เข้า เจ้าหน้าที่ให้เข้าพบเจ้าหน้าที่กลุ่มตรวจการเดินเรือเพื่อดำเนินการต่อไปนะคะ
ค่ะนะอันนี้สองเหตุเพลิงไหม้ที่
อืม
เราได้นำมาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับทราบนะคะแล้วก็มีความคืบหน้ามาให้ด้วยนะ
ค่ะ อืม
มาต่อกันคุณผู้ฟังคุณผู้ชมสำหรับอีกหนึ่งข้อมูลนี้เดี๋ยวดูให้ก่อนนะคะเนาะเดินทางด้วยกันทุกช่องทางค่ะกับสวพ91นะคะเดี๋ยวนะดิฉันดูให้นี่มาแล้ว
อืม
ศูนย์ข่าว91เพิ่มเติมให้ค่ะ
ค่ะ
การจราจรตอนนี้เพชรเกษมขาล่องใต้ตั้งแต่บิ๊กซีอำเภอเมืองเพชรบุรีถึงโรบินสันเพชรบุรีมีซ่อมผิวการจราจรนะคะรถติดอยู่นะแจ้งให้ทราบเป็นข้อมูลก่อนเลยท้ายแถวตอนนี้สะสมไป3กิโลเมตรค่ะ
อืม ค่ะ โอ
นะคะ
้
มีรถจอดเสียด้วยค่ะพี่ต้น
อันนี้เป็นรถกระบะนะคะจอดคือเขาบอกว่ามันเสียอยู่แหละตรงถนนวงแหวนตะวันออกสาย9มุ่งหน้าไปทางบางพลีช่วงกม.ที่ 35+800 นะคะตอนนี้ก็กีดขวางอยู่เลนขวาฉะนั้นเนี่ยฝากระมัดระวังด้วยใครขับมานะคะระมัดระวังนะคะ
ค่ะ แล้วมาต่อกันคุณผู้ฟังจัดเต็มให้สำหรับ ถนนพญาไทขาเข้านะข้อมูลการจราจรตอนนี้จากอนุสาวรีย์ชัยไปแยกราชเทวีแยกพญาไทรถติดค่ะทำให้ถนนราชวิถีขาเข้าไปอนุสาวรีย์ชัยเนี่ยโอ้ท้ายอยู่แยกตึกชัยนะ
อืม
ส่วนเพชรบุรีขาออกจากแยกราชเทวีไปประตูน้ำติดยาวถึงแยกยมราชค่ะ
ค่ะ
แล้วถนนราชดำริขาออกแยกราชประสงค์จะมุ่งหน้าไปประตูน้ำก็ติดไปแยกมักกะสันเหมือนกันจุดนี้มีเบี่ยงแนวการก่อสร้างนะคะ
อืม ค่ะ
ท้ายแถว เลยแยกราชประสงค์ค่ะเผื่อใครเดินทางกันมานะคะ
อืม อืม
เนาะส่วนเรื่องฟ้าฝนก็ไม่น้อยพี่ต้นนี่
มีฝากมาจากคุณไวยพจน์นะคะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
<chuckles> ฝนตกนะคุณผู้ฟังบริเวณสถานีขนส่งหมอชิดนะคะบอกว่าตอนนี้เปิดที่ปัดน้ำฝนระดับ1นะคะอืม
ค่ะ ค่อยๆมากันนะเผื่อใครอยู่ในละแวกนี้นะคะฝนตกหรือว่าพื้นที่อื่น
อืม
ตกด้วยหรือเปล่า
นั่นน่ะสิเพิ่มเติมได้ <laughs> นะคะ
เพิ่มเติมมาได้ <laughs> นะคะ แบ่งปันข้อมูลการเดินทางกันได้ในดิฉันดูให้แน่นอนแหละเราต้องไปดูที่ศูนย์ป้องกันน้ำท่วมกรุงเทพมหานครล่าสุดเขามีอัปเดตหรือเปล่านะคะหรือว่าจะมี ในช่วงเที่ยงเนาะ
อา
ที่อัปเดตกันมาตั้งแต่ช่วงเที่ยงก่อนหน้านี้เนี่ยคุณผู้ฟัง
ค่ะ
นะ ก็อาจจะเพิ่มเติมมาแล้วได้นะคะเพราะว่าฟ้าฝนนะ
อืม เราคาดเดาไม่ได้นะ
ไม่ เอาแน่เอานอนเขาไม่ได้นะคะ <laughs> แต่ที่แน่นอนคือชอบมาเช้าเย็น
อาต้องมีแบบ เออ <chuckles> ก็บอกแล้วไงเขาดูแลดีกว่าแฟนอีกนะคะ
เป็นเพื่อนเดินทางนะคะ
<laughs>
สนิทใกล้ชิดกว่าแฟนก็ฝนนี่แหละ
ใช่ค่ะฝนนี่แหละนะคะ
นะคะ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้กทมนะคะฝนเล็กน้อยถึงปานกลางเขตคันนายาวบึงกุ่มจตุจักรหลักสี่ดอนเมืองก็นี่ไงเคลื่อนตัวไปที่ตะวันตกเฉียงเหนือแต่แนวโน้มคงที่นะคะนะเผื่อใครเจอฝนแล้วเพิ่มเติมแบ่งปันกันเข้ามานะคะ
อืม อืม ตะวันตกเฉียงเหนือก็นนทบุรีเตรียมรับมือ
นะคะ
รับไม้ต่อนะคะ
เมื่อวานเห็นบอกว่านนทบุรีเขาโอ้โห
อืม
อ่วม
อ่วมคุณนี่ทุกวันเนี้ยคืออยู่บ้านด้วยแล้วก็ต้องคอยดูท่อ
ใช่ไหมคะ
ดูด้วยระดับน้ำ
โอ
ว่ามันแบบว่ามาปริ่มหรือยังเพราะว่ามันเคยไงคะมันเคยอืม <chuckles>
้ ค่ะ นี่ไงนี่ไงกลับมาแวบทักทายกันหน่อยก่อนหมดเวลากันไปคุณมดมินบุรีถามมาวันนี้คุณตั้มประยุทธ์ลาไหมคะไม่นะคะยังไม่ส่งสัญญาณมาเลยวันนี้ไม่ตั้มจันลาไม่ตั้มจันลา
ไม่ค่ะเออนะคะ ไม่ลานะอาจจะไปลาวันอื่น
ค่ะ
<laughs> ไม่ลาค่ะวันนี้นะคะ
<laughs> ค่ะนะส่วนคุณศรีนินก็ยังทักทายเข้ามาแล้วก็ให้เมนูอาหารด้วยนี่ ว่าจะทานขนมจีนน้ำยากะทิลูกชิ้นโอ้โห
อืม <chuckles> ค่ะ
แล้วก็ อะไรเนี่ยปั้นข้าวเหนียวด้วยเหรออ๋อ กินผักมากๆตามด้วยกล้วยน้ำว้าหวานๆบ้านๆโอ้โห
อืม อ๋อบ้านๆนะคะ
นะขอบคุณมากเลยค่ะพูดแล้วก็อยากจะกินไปด้วยนะคะอยาก
ค่ะ
เนาะต้องหาสักเมนูแล้วแหละ นะมาต่อกันนี่มีขอความช่วยเหลือคุณภูมิทัศน์ค่ะพี่ต้น
แบตเตอรี่หมดนะคะใส่พ่วงไม่มีแท็กซี่เขียวเหลือง1มมขไข่371327กทมค่ะจอดอยู่วิภาวดีรังสิตฝั่งขาออกนะคะจุดสังเกตอยู่ตรงกันข้ามกับผไทอุดมศึกษาอยู่ใน ช่องทางคู่ขนานอยู่เลนซ้ายนะคะ
ค่ะนะเผื่อใครไปแถบนั้น ฝากด้วยอีกหนึ่งท่านรอความช่วยเหลืออยู่
ค่ะ
ส่วนคุณอองกี้ท่านนี้ชาวเมียนมาบอกว่าลืมค่ะลืมของฝากด้วยนะพี่แท็กซี่ที่รับผู้โดยสารนะคะลืมกระเป๋าล้อลาก2ล้อ กระเป๋าล้อลาก2ล้อใบเล็กอ๋อข้างในมีกระเป๋า
อืม
ข้างในกระเป๋ามีเสื้อผ้าใบอนุญาตทำงานนะคะระบุชื่ออองกี้เป็นชาวเมียนมาลืมไว้รถแท็กซี่สีเหลืองค่ะทะเบียนทหารสเสือ8562บอกว่าขึ้นมาจากพระราม3ไปลงที่ซอยนวมินทร์70วันนี้นะคะช่วง9โมงกว่าๆก่อน10โมงเพราะฉะนั้นเผื่อ
ค่ะ อื มช่วงเช้า
ใครผ่านนะ พี่แท็กซี่ที่รับผู้โดยสารนะ
ๆเผื่อจะคุ้นๆนะคะเผื่อจะคุ้นๆ
ฝากด้วยนะคะ
อืม
เดี๋ยวนะมีอีกหนึ่งข้อมูลที่ฉันดูให้ คุณรัศรินฝากตามผู้เห็นเหตุการณ์หน่อยบอกว่าหลานนะคะ
อือฮึ
ชื่อภูกล้าเขาขับรถจักรยานยนต์ไปเฉี่ยวชนกับรถอีกคันหนึ่งคู่กรณีไม่ทราบรายละเอียดที่เกิดเหตุนะคะแต่ว่า
ค่ะ
เกิดเหตุอยู่ระหว่างซอยลาดพร้าว 80 ถึง 82 ช่วง
อ
20:00 11 กันยายนที่ผ่านมานะคะบอกว่าหลานชายบาดเจ็บสาหัสเลย
ื ม ค่ะ อืม
นะคะไปดูกล้องและไปขอดูกล้องมาแล้วแต่ว่าไม่ชัดอยากจะตามหารถที่
อ๋อ
อาจจะผ่านไปในเส้นทางนั้นแล้วอาจบันทึกเหตุการณ์ไว้
อา มีกล้องหน้ารถ อื
รบกวนติดต่อกลับมาสวพ91นะคะอีกหนึ่งช่องทางที่นำข้อมูลมาบอกต่อแล้วก็ขอความช่วยเหลือกันนะคะเผื่อใครเห็นเหตุการณ์เนาะ
ม ค่ะ ค่ะ ใช่แล้ว
ปิดท้ายกันด้วยลืมของท่านนี้ไหมพี่ต้นคุณนันทรัตน์
แว่นสายตากรอบแว่นสีเงินนะคะอยู่ในรถแท็กซี่แต่รายละเอียดไม่รู้เลยนะเนื่องจากว่าอาจจะอยู่ไม่พร้อมนะสภาพอาจจะไม่พร้อมแต่รู้ว่าชื่อโชเฟอร์เนี่ยชื่อว่าพี่สมหวังพรหมเมืองนะคะ
เขาดูจากสลิปโอนเงิน
โอนเงินให้อ่ะนั่งจากถนนสุทธิสารนะคะไปลงที่พลัมคอนโดแจ้งวัฒนะสเตชันถนนแจ้งวัฒนะตอนตี
ค่ะ
5วันนี้เลยนะคะ
วันนี้ ค่ะนะฝากด้วยนะพี่แท็กซี่นะคะที่รับผู้โดยสารในเส้นทางดังกล่าวนะคะเก็บได้ติดต่อส่งคืนกัน1644สวพ91ค่ะ
อื ม ค่ะ
เนาะแล้วก็คุณผู้ฟังคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้าเดินทางกันต่อนะคะพี่ต้นอยู่กับพี่นันไหมหรืออย่างไร
ใช่ค่ะ
นะคะพี่ต้นก็แอบไอคอกแคกเหมือนกันเบาๆนี่แหละก็เตือนคุณผู้ฟังกันว่ารักษาสุขภาพกันด้วยนะคะฟ้าฝนมา
<laughs> นิดหน่อยนิดหน่อย <chuckles> อืม
ไม่ให้ตั้งตัวหรอกแต่เราก็เช็คเรื่องของสภาพ
ใช่ค่ะ
อากาศให้กันแล้วด้วยนะคะ
ค่ะ
เอาละลาไปก่อนแล้ววันนี้ สวัสดีค่ะ
<chuckles> ค่ะ
ศูนย์ผลิตรายการและข่าว